เดี๋ยวจะดูให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น อ่าหนึ่งลูก เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยโอ้โหชักช้าวัยรุ่น สองลูก สามลูก ยกย่อยิงสวยสี่ลูก ลงเห็นไหมปล่อยตรงว่าแล้วเชียวเมื่อกี้ปล่อยสวย หนึ่งลูกเพิ่งลงไป สอง สาม มือตรงห่วงนะพี่โนอา รู้ตัวใช่ไหมว่าเบี้ยว เออ ค่อยๆใจเย็นๆครับ สวย แล้วก็รู้ตัวใช่ไหมเวลายิงลงมันรู้สึกยังไงมันปล่อยยังไง ค่อยๆใจเย็นๆพี่โนอา อย่างแรกเลยยิงคือตามองห่วงให้ได้ สามลูก สี่ลูกเอ้ยสามลูก อึ๊บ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  จะเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวอาจจะเอาไปให้อีกลูกเลยอ่ะพี่โนอาได้ยิงมันๆเลย แก้ไปยังไม่ดีขึ้นแก้ไป ย่อไม่ดีย่อไม่ถึง อยู่นั่นแหละ อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม อ่าพอเห็นแล้วมันเหมือนมันจะฝืนไปหน่อยนึงอ่ะ โอ้โห ไม่รู้นะเดี๋ยวโนอาลองดูอายิงนะไอ้มือเดียวนะ คือเมื่อกี้อาเห็นเหมือนโนอาพยายามพยายามอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะแต่จริงๆแล้วมันก็แค่นี้ เนาะนี่ยืนหอบเลย แล้วก็เยื้องนิดนึงเนาะแล้วก็อย่างที่บอกแหละจริงๆมันแค่บิดนิดหน่อย แล้วมันก็มันบิดตัวครับมันไม่ใช่หันอย่างเงี้ยพอหันอย่างนี้ไป balance มันเสีย เออเรา เราต้อง ดูเท้าอ่ะดูเท้าให้เหมือนกันดูเท้าให้เหมือนกันเซตเท้าให้เหมือนกันองศาในการเอียงเห็นไหม เยอะไปลูกพี่ เข้าใจองศาใช่ไหม เออใกล้เคียงแล้วแล้วก็พยายามบิดตัว บิดตัวนะบิดไหล่อ่าแล้วก็ทำตาม ดูดูทำตาม เหนือหัวจริงๆไม่ใช่มองไม่เห็นหนูอ่าเราสูงอยู่แล้วครับถูกต้อง แล้วก็ ย่อ แล้วก็ทำไงต่อ ดีขึ้นปะล่ะ เอาใหม่เอาใหม่ พยายามให้มันอยู่ พยายามให้มันอยู่วิถีที่แบบ จะเป็นเราวาดวงไปอะโนอันนี้คือไหล่สองเนาะสิ่งที่สิ่งที่ สิ่งที่มันจะสิ่งที่มันจะหมุนออกไปอย่างเงี้ยโนอาอย่างเงี้ย เรียกอะไรวะเมื่อก่อนมันคือกิโยตินอะคาตาเพาอะมันจะเป็นปลาหินอะนึกออกปะเป็นในเกมอะเออจับหินแล้วปาไปเนี่ยบาสเหมือนกันเลยโนอา เออแสดงว่าถ้าเกิดเรา เราดีดออกไปอะมันต้องตรง ถ้าเครื่องแท่นมันปล่อยตรงถูกป่ะอ่ะลองดู อ่าเห็นอีกอย่างแล้ว เวลาถือถือเป็นถ้วยอย่างนี้ไม่ใช่ถืออย่างนี้ เนาะถือเป็นถ้วยกลางไว้ปลายนิ้วคุม อ่า เท้าเซ็ตดีๆถูกต้องบิดไหล่บิดตัวไม่ต้องไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนธรรมชาติร่างกายบอกตัวเองว่ายังไงก็ได้สรีระยังไงก็ได้ให้ปล่อยขยับออกไปแล้วยิงตรงอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไป มันจะออกมาเป็นอย่างนี้โนอา ดีแล้วดีแล้วมากดีมากครับไม่ต้องฝืนทำทำทำให้มันเป็นธรรมชาติของโนอา ไม่ต้องไปยึดติดว่าเลบอนทำอย่างนั้นไม่ต้อง ทำให้ธรรมชาติของโนอา เออเอานี่ไปเลยเดี๋ยวอาเก็บให้ ใช้ได้เว้ยมาครั้งนี้เก่งขึ้นเยอะเลยเว้ย